สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องเล่าเรื่องมังงะกันอีกแล้วนะครับ วันนี้แล้วก็จะมาสปอยเรื่อง Mercenary Enrollment หรือว่าทหารรับจ้างสุดแกร่งตอนที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ตอนล่าสุดกันเลยนะครับ ก็ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ที่ ศูนย์ศูนย์สอง เริ่มสงสัยว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ได้เอาเรื่องนี้มาคุยกับแมดด็อก แล้วก็ได้บอกให้ ศูนย์ศูนย์ห้า รู้ ซึ่งจริงๆแล้ว ศูนย์ศูนย์ห้า รู้อยู่แล้ว แต่แกล้งทำเป็นไขสือ แกล้งทำเป็นว่าไม่รู้ไม่เห็น แล้วก็มีตัวละครใหม่โผล่เข้ามาที่ชื่อว่าแลนดอฟ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงเหมือนกับแมดด็อกนะครับ โผล่มาตอนเดียวก็ตายเลย โดน ศูนย์ศูนย์สอง เอาปืนจ่อหัวยิงนะครับ ไปจ่อหัวเขาก่อน โดนเขาชักปืนแย่งปืนกลับมายิงสวนกลับครับผม ตาย แล้วทหารรับจ้างคนอื่นที่มา ก็คือน่าจะเป็นลูกน้องของแลนดอฟมาแหละ ก็ตายไปด้วยเลยนะครับ โดน ศูนย์ศูนย์สี่ จัดการ พวกที่อยู่ข้างนอกก็โดนมือสไนเปอร์ ซึ่งยังไม่เปิดเผยตัวตนว่าเป็นใคร แต่ว่าผมเดาว่าน่าจะเป็น ศูนย์ศูนย์สาม นั่นเองครับ และในตอนท้ายของตอนที่แล้ว ศูนย์ศูนย์หก ไอ้หนุ่มผมยาวของเรา ก็ได้โทรมาหาพระเอกของเรานะครับ แล้วก็บอกว่า ศูนย์ศูนย์สอง เนี่ย น่าจะระแคะระคายเรื่องที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ยังมีชีวิตอยู่แล้ว ก็จบไปที่แค่นั้นนะครับ มาถึงตอนนี้ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ศูนย์ศูนย์หก ก็พูดขยายความให้ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เข้าใจต่อว่า ดูเหมือนว่า ศูนย์ศูนย์สี่ จะรู้สึกตัวว่าเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จากการที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือว่าพระเอกของเราเนี่ย ได้เผชิญหน้ากับเขาก่อนหน้านี้ ในตอนที่ไปช่วย ศูนย์สามสอง นะ เสร็จแล้ว ศูนย์ศูนย์สี่ เนี่ย ก็ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกให้กับ ศูนย์ศูนย์สอง รู้ แต่ว่าไอ้ ศูนย์ศูนย์สี่ กับ ศูนย์ศูนย์สอง อ่ะ มันก็ไม่ได้แบบว่ามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เพราะว่า ศูนย์ศูนย์สี่ มันไม่ได้เห็นหน้าพระเอก มันแค่เห็นลักษณะท่าทาง แล้วก็จำเทคนิควิธีการต่อสู้ได้ แต่ว่าจากนิสัยของ ศูนย์ศูนย์สอง แล้ว ถ้ารู้เรื่องแบบนี้แล้วอ่ะ ยังไงอ่ะ มันก็ไม่มีทางปล่อยผ่าน มันต้องสืบให้รู้ความจริงให้ได้แน่นอน ศูนย์ศูนย์หก ก็รู้สึกผิด แล้วก็ได้ขอโทษพระเอก เพราะว่าการที่พระเอกอ่ะ ได้เผชิญหน้ากับ ศูนย์ศูนย์สี่ เป็นจากการที่พระเอกไปกับ ศูนย์ศูนย์หก เพื่อไปช่วย ศูนย์สามสอง ในครั้งก่อนหน้านี้ แต่พระเอกของเราหรือว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็บอกว่าไม่เป็นอะไรหรอก เพราะว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันควรจะต้องทำอยู่แล้ว เออ ไม่ต้องมาขอโทษหรอก ศูนย์ศูนย์หก ก็ได้แต่พูดขอบคุณไป แล้วก็บอกว่าถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยว ศูนย์ศูนย์หก อ่ะจะโทรมาแบบว่าคอยรายงาน คอยเล่าให้พระเอกฟังเอง ศูนย์สามสอง ที่นั่งอยู่กับ ศูนย์ศูนย์หก ก็ได้ฟังการสนทนาอยู่ด้วย ก็กังวลว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงนะ ศูนย์ศูนย์หก ก็ได้แต่ตอบว่าไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าปัญหามันคือการที่ ศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยเริ่มระแคะระคายแล้วก็สงสัยแล้ว ถ้าเป็นคนอื่นนะอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเพราะเป็น ศูนย์ศูนย์สอง ไง แต่ว่ามันก็พูดแค่นี้นะ อาจจะเป็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวโหดตัวแบบ น่าจะแบบเอาเรื่องอ่ะเออคือแบบคนอื่นรู้ไม่เป็นไรแต่ศูนย์ศูนย์สองรู้นี่คือ ชิบหายแล้วอะไรเงี้ยเออ ศูนย์สามสองก็พยายามพูดในแง่ดีว่าบางทีถ้าแบบศูนย์ศูนย์สองน่ะได้มาเจอกับศูนย์ศูนย์หนึ่งอาจจะเปลี่ยนความคิดเหมือนกับที่ศูนย์ศูนย์ห้าเป็นก็ได้ ก็พูดในแง่ดีเนาะ ถึงแม้ว่าแบบศูนย์ศูนย์สองเนี่ยมันจะแบบ ค่อนข้างบ้าเลือดบ้าคลั่ง โหดร้ายแต่ว่าเมื่อตอนที่ศูนย์ศูนย์หนึ่งยังอยู่มันก็คอยติดตามศูนย์ศูนย์หนึ่งไปอย่างดีเลย ศูนย์ศูนย์หกก็พูดดับฝันว่าเออมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าไอ้ศูนย์ศูนย์สองเนี่ยเป็นคนที่เมื่อรู้ข่าวว่าศูนย์ศูนย์หนึ่งทรยศแล้วก็หนีไปจากแคมป์เนี่ยก็โมโหแล้วก็โกรธมากที่สุดเมื่อเทียบกับคนอื่นๆเลย และศูนย์สามสองก็พูดต่อว่าเออมันก็จริงเว้ย เพราะว่าเมื่อตอนที่ศูนย์ศูนย์สองรู้ว่าศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยทรยศพวกเรา แล้วก็ฆ่าคนที่อยู่ในแคมป์เนี่ย แววตาของศูนย์ศูนย์สองก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง และศูนย์ศูนย์หกก็ได้พูดอีกว่า ศูนย์ศูนย์สองเนี่ยเป็นคนที่สอนอะไรหลายๆอย่างให้กับศูนย์ศูนย์หนึ่ง วิธีการต่อสู้เทคนิคการต่อสู้ทั้งหมดของศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ก็เป็นสิ่งที่ศูนย์ศูนย์สองเป็นคนสอนเอง แต่ว่าในท้ายที่สุดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะแต่ว่าหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งที่มอบให้กับคนที่แข็งแกร่งที่สุดอ่ะก็มอบให้กับอีจินแทนเพื่อให้มันอ่ะเป็นผู้นำกลุ่มของพวกเรา แล้วก็ยังมีคนที่คอยติดสอยห้อยตามศูนย์ศูนย์สองก็คือพรรคพวกของศูนย์ศูนย์สองนะคือเหมือนแบบ ในตอนอยู่ที่แคมป์อ่ะศูนย์ศูนย์สองมันน่าจะเหมาะในการเป็นหัวหน้ามากกว่าแต่ว่า หมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งที่เป็นหัวหน้าเนี่ยกลับถูกมอบให้กับพระเอก ไอ้พวกที่คอยติดตามศูนย์ศูนย์สองก็เหมือนไม่พอใจ เพราะว่าทำไมไม่ให้ศูนย์ศูนย์สองเนี่ยเป็นหัวหน้าแทนทำไมให้พระเอกของเราหรือว่ายูอีจินน่ะ ได้หมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็ขึ้นเป็นหัวหน้า แต่ว่าศูนย์ศูนย์สองเองนะก็ยอมรับในความสามารถของศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ยอมให้ศูนย์ศูนย์หนึ่งก็คือพระเอกของเราเป็นหัวหน้าโดยแบบไม่มีปัญหาอะไรเลยคือมันก็เห็นด้วย และนั่นก็เป็นสาเหตุหลักเลยที่ว่า ข่าวที่พระเอกของเราหรือศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยทรยศพวกเราเนี่ย มันถึงมีอิทธิพลมีผลอย่างร้ายแรงต่อศูนย์ศูนย์สองมากกว่าคนอื่นๆอีก น่าจะเป็นเพราะว่าแต่ก่อนศูนย์ศูนย์สองอ่ะ ก็น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่ใกล้ชิดกับพระเอกของเรา ศูนย์สามสองก็แบบทำหน้าเศร้าเลยว่าทำยังไงกันดีพวกเรา เพราะว่าศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยถูกเปิดเผยตัวตนว่ายังมีชีวิตอยู่ก็เป็นเพราะว่าต้องไปช่วยมัน มันก็รู้สึกผิดเนาะ ศูนย์สามสองมันก็บอกว่าตอนนี้ศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะดูแบบสภาพดีมีความสุขมากเลยอาจจะเป็นเพราะว่าได้อยู่กับครอบครัวมั้ง จะทำยังไงดีไม่อยากให้แบบว่าเกิดปัญหากับมันเลย มันก็โทษตัวเองไงว่าทุกอย่างอ่ะเป็นความผิดของมัน ศูนย์ศูนย์หกก็ได้แค่ปลอบว่าเออ ช่างมันเถอะ เพราะยังไงเรื่องนี้มันก็เกิดไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว แล้วแบบพระเอกเองอ่ะก็ได้พูดกับมันว่าเป็นสิ่งที่พระเอกอ่ะสมควรต้องทำอยู่แล้วในการไปช่วยศูนย์สามสองเพราะยังไงแล้วสำหรับพระเอกนะชีวิตของศูนย์สามสองก็คือสำคัญมากกว่ากับการที่มันจะต้องถูกเปิดเผยตัวตน และภาพก็ตัดมาที่พระเอกของเรา ไปอ่าฝึกนะเพราะมันจะต้องฝึกกับแบบกลุ่มบอดี้การ์ดกลุ่มสองของบริษัท เอส ดับเบิลยู Group อืม และจู่ๆมันโดนต่อยเว้ย เหมือนยืนเหม่อหรือเออสักอย่างอ่ะ โดนแบบว่า คู่ฝึกซ้อมอ่ะที่ซ้อมแบบว่าต่อสู้นะต่อยเข้าปากแตกเลือดออกเว้ย แล้วหัวหน้าบอดี้การ์ดเนาะหัวหน้ากลุ่มบอดี้การ์ดกลุ่มสองก็บอกว่าเฮ้ยให้หยุดเลย หยุดประลองกันก่อนและอีจินอ่ะมานี่เลยมึงอ่ะมานี่เลย ไอคนที่ประลองกับอีจินต่อยโดนหน้าพระเอกมันก็แบบว่ายังยังงงอยู่เฮ้ยว่าแบบอีหยังวะทำไมกูต่อยโดนได้ไงวะ ปกติคือสู้ไม่เคยได้ต่อยไม่เคยโดนอะไรอย่างเงี้ย วันนี้มันมายังไงวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ไอหัวหน้าบอดี้การ์ดก็เรียกอีจินหรือว่าพระเอกของเราอะไปคุยเป็นการส่วนตัวเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนวันนี้มันดูแบบเหม่อลอยผิดปกติดูแปลกๆนะ อีจินก็ได้แต่บอกว่าขอโทษ ไอหัวหน้าบอดี้การ์ดบอกว่า ถึงแม้ว่าภารกิจที่ผ่านๆมาพระเอกจะผ่านมาได้แบบประสบความสำเร็จแต่ว่าถ้ามันยังเป็นเหม่อลอยแบบเนี้ยคือ การแบบเผลอแป๊บเดียวหรือการเหม่อแป๊บเดียวอ่ะอาจจะอันตรายหรือแบบหมายถึงชีวิตได้เลย พระเอกก็ไม่ตอบอะไรก็ยืนเหมือนแบบ อึ้งอึ้งเม่อเม่อลอยลอย <laughs> ไอหัวหน้าบอดี้การ์ดก็เลยบอกว่างั้นวันนี้กลับไปพักผ่อนเถอะ มาฝึกไปมาฟิตร่างกายไปเหม่อลอยแบบนี้อยู่มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกไร้ประโยชน์เออคือวันนี้กลับไปพักเถอะไปเคลียร์เรื่องของตัวเองให้จบก่อนอะไรเงี้ยแต่คือมันก็ไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไรหรอกพระเอกอ่ะมันก็ไม่รู้หรอกแต่มันรู้ว่ามันต้องมีปัญหาแน่เพราะมันไม่เคยเป็นเนี่ย มันไม่เคยเหม่อลอยแล้วแบบว่าฝึกซ้อมแบบไม่เอาไม่เอาถ่านไม่ได้เรื่องแบบนี้ ซกจูที่เป็นห่วงก็เลยถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่แบบพระเอกคุยกับหัวหน้าทีมบอดี้การ์ดเรียบร้อยแล้วนะ พระเอกก็ไม่อยากบอกไม่อยากให้มายุ่งเกี่ยวเรื่องนี้เพราะว่าน่าจะศูนย์ศูนย์สองเนี่ยเป็นตัวอันตราย น่าจะไม่อยากให้ซกจูเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอน มันน่าจะเป็นตัวโหดจริงๆแหละ ถึงกับทำให้พระเอกแบบเหม่อลอยได้อะไรเงี้ยกังวลได้ แต่ซกจูน่าจะสงสัยแล้วเพราะว่ามันสังเกตออกแหละแต่มันก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ และภาพก็ตัดมาที่ พระเอกของเราในสมัยก่อนตอนที่อยู่ที่แคมป์เนาะตอนแบบ ยังเด็กๆกว่านี้อ่ะที่เข้ามาที่แคมป์ใหม่ๆแล้วแบบโดนพวกคนในแคมป์ลุมตืบ มันก็แบบ ต่อสู้แบบสวนกลับตอบโต้กลับได้ คือแบบว่าโหดมาโหดกลับอ่ะ โดนลุมแบบ สามสี่ คนนะมันก็ค่อยๆจัดการได้แต่ว่าตัวเองก็บาดเจ็บอยู่นะแต่คือมันก็สู้ได้เพราะตอนนั้นมันอาจจะยังไม่เก่งเหมือนตอนนี้อ่ะมันเพิ่งตอนแบบเริ่มฝึกใหม่ๆแต่มันก็จัดการได้หมดเลยแบบกระโดดตีเข่าเตะต่อยอะไรเงี้ยฟันหักเอาหัวโขกผึบ เอาตัวรอดไปได้ แล้วทีนี้ศูนย์ศูนย์สองก็เดินมาหาแต่แบบด้วยความที่เพิ่งต่อสู้มาไงด้วยความที่พระเอกเรากับกำลังแบบโดนลุมอย่างเงี้ยเห็นใครมาใกล้คิดว่าเป็นศัตรูหมดก็เหวี่ยงหมัดใส่เข้าไปแต่ศูนย์ศูนย์สองก็แบบหยุดหมัดของพระเอกไว้ได้ศูนย์ศูนย์สองก็พูดความจริงว่าเออตอนแรกอ่ะเห็นพระเอกดูแบบยิ้มยิ้มติมติมแล้วดูอ่อนแอนะตัวเล็กกว่าเพื่อนดูแบบหยองอ่ะเออ ดูมึงหยองกรอดมากอ่ะ คิดว่าเอ้ยมาอยู่แป๊บเดียวก็คงตายแล้วล่ะมั้งคงแบบอยู่ได้ไม่นานหรอกแต่ว่ามันไม่คิดเลยว่าพระเอกอ่ะจะยังมีชีวิตรอดมาจนถึงทุกวันนี้ มันก็เดินมากับกลุ่มแบบคนที่ติดตามมันคนที่นับถือมันมั้งหนึ่งในนั้นก็มีศูนย์ศูนย์สี่อยู่ด้วยนะยืนยืนอยู่ข้างหลังศูนย์ศูนย์สอง มันก็ให้คำแนะนำว่าเออถ้ายังอยากจะมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปนะก็ให้ทำแบบที่มึงเคยทำเนี่ยแหละเออให้ทำแบบเนี้ยที่มึงเพิ่งต่อสู้ไปเพิ่งแบบ เอาชีวิตรอดมาได้เนี่ย ก็คือถ้าอยากจะรอดต่อไปก็ต้องทำแบบนี้ต่อไป แล้วมันก็เดินจากไปกับพวกกลุ่มแบบเดอะแก๊งมันสี่ห้าคนศูนย์ศูนย์สองก็เดินแบบยิ้มอ่ะก็คงถูกชะตากับศูนย์ศูนย์หนึ่งแหละคงถูกชะตาพระเอกแหละ และภาพก็ตัดจากอดีตกลับมาสู่ปัจจุบัน ศูนย์ศูนย์หกไอ้หนุ่มผมยาวของเรา นัดพบกับศูนย์ศูนย์ห้าแม่สาวแองกรี้ของเราเนี่ย สาวน้อยนี่แบบว่าหัวร้อนเหลือเกิน ศูนย์ศูนย์ห้าก็แบบงงว่าเอ้ยมีอะไรทำไมอยู่ๆแบบติดต่อเร็วขนาดนี้มีเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอติดต่อหามันไวจังเหมือนแบบเพิ่งแยกกันไม่เท่าไหร่เองมั้งก็ติดต่อหามันอีกแล้ว มันก็แบบไม่อ้อมค้อมเข้าประเด็นแล้วว่า ศูนย์ศูนย์สองกับศูนย์ศูนย์สี่อ่ะไอ้ศูนย์ศูนย์ห้าพอรู้ไหมว่าสองคนเนี้ยมันอยู่ที่ไหนตอนเนี้ยมันอยากรู้เลย ศูนย์ศูนย์ห้าก็งงว่าอ้าวอยากรู้เรื่องนี้ไปทำไม ศูนย์ศูนย์หกก็บอกว่ามันจะชดใช้หนี้ที่ติดค้างกับศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ห้าก็อึ้งเลยว่าฮะ นี่ศูนย์ศูนย์หกมึงคิดจะแบบว่า ต่อต้านคิดจะแบบไปต่อสู้กับศูนย์ศูนย์สองกับศูนย์ศูนย์สี่เพื่อศูนย์ศูนย์หนึ่งเลยเหรอ คือถ้าพูดกันตามหลักอะดูจากหมายเลขอะศูนย์ศูนย์หก ยังไงก็สู้ไม่ได้เพราะว่า ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์สองหมายเลขมันน้อยกว่าคือมันเก่งกว่าไง ศูนย์ศูนย์ห้าก็เลยเป็นห่วง แต่ศูนย์ศูนย์หกก็พูดเหตุผลว่าเออตอนเนี้ยเห็นศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะใช้ชีวิตมีความสุขเหมือนกับคนปกติธรรมดาทั่วไป ก็แบบไม่อยากให้ไอ้ศูนย์ศูนย์สองกับศูนย์ศูนย์สี่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเข้าแบบว่าไปขัดขวางการใช้ชีวิตของมัน เห็นมันก็มีความสุขดีอยู่ก็แบบอยากให้เป็นอย่างนั้นต่อไป ศูนย์ศูนย์ห้าก็บอกว่าเออมันก็แบบพอจะเดาได้แหละว่าไอ้สองคนนั้นน่ะจะไปอยู่ที่ไหน แต่ว่ามันก็ไม่อยากบอกศูนย์ศูนย์หกเพราะว่าการที่มันจะลุยไปคนเดียวเนี่ยคือมันอันตรายมากเลย แต่ศูนย์ศูนย์หกก็บอกเหตุผลว่าเออมันอาจจะสำเร็จก็ได้นะเพราะว่า มันน่ะจะเริ่มจู่โจมก่อน เพราะยังไงแล้วไอ้สองคนนั้นน่ะก็ไม่รู้ไงว่ามันยังมีชีวิตอยู่ เพราะเหมือนตอนที่ มันมาเจอพระเอกเนาะศูนย์ศูนย์หกอ่ะ แล้วได้ปะทะกันแล้วเหมือนแบบว่าพระเอกปล่อยไปไว้ชีวิตไปอย่างเงี้ย มันก็ได้เหมือนกลบเกลื่อนร่องรอยเหมือนทิ้งร่องรอยว่าเหมือนมันตายแล้วอย่างเงี้ยเออ ทำให้ทุกคนที่แคมป์ไม่สงสัย คือทุกคนน่ะยกเว้นแต่ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามสองที่รู้ว่าศูนย์ศูนย์หกมีชีวิตอยู่ส่วนคนอื่นๆที่แคมป์หมายเลขอื่นที่แคมป์ไม่มีใครรู้เลยไง เออมันก็กะว่าจะใช้จังหวะใช้โอกาสนี่แหละใช้แบบความเป็นต่อความได้เปรียบตรงเนี้ย เป็นฝ่ายบุกโจมตีศูนย์ศูนย์สองกับศูนย์ศูนย์สี่ก่อนให้พวกนั้นไม่ทันตั้งตัวไง แต่ศูนย์ศูนย์ห้าก็เหมือนยังไม่อยากบอกอะไรเพราะมันก็ดูเสี่ยงๆอยู่ดีเว้ย แล้วมันก็จบอยู่แค่นี้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับ Mercenary Enrollment ทหารรับจ้างสุดแกร่งตอนที่หนึ่งร้อยสิบห้าของเราถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล่าเรื่องมังงะของเราด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ